เขาบอกว่ามาดูลำพูนวอริเออร์ ถ้าไม่เจอเต้าวัวถือว่ามาไม่ถึง
เจอตัวเป็นๆเป็นไงบ้าง
อ่า สมคำล่ำลือ Inside Thai League ของเราวันนี้ครับ มาอยู่ที่ Lamphun Warriors รังเหย้าแห่งใหม่ของลำพูนวอริเออร์ครับ โอ้โห ที่นี่สนามเขาดูสวยงามมาก แต่น่าเสียดายครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงสนามอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ใช้ในเลกนี้นะครับ การที่ต้องไปใช้รังเหย้าที่สนามสมโภชเจ็ดร้อย ปีเนี่ย เราอยากรู้ว่าแฟนบอลที่เนี่ยเขาเดินทางกันยังไง เขาไปรวมตัวกันที่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปตามติดชีวิตพวกเขากันดีกว่าครับไป อย่างที่เราบอกกันว่าวันนี้เราจะมาตามอีกหนึ่งกลุ่มกองเชียร์ ก็คือขุนศึกสายใต้ อ่า นี่โหผมเจอแล้วครับ โอ้โหสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ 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 โอ้โหกำลังเตรียมตัวเลยครับ ตอนนี้วันนี้อย่างที่บอกบิ๊กแมตช์นะพี่ รบกวนแนะนำตัวก่อนเลยครับ
พี่เก่งครับพี่เก่งพี่เก่งครับผม
อ่า พี่เก่งนะครับ กองเชียร์ของลำพูนเนี่ย จริงๆเขามีกันกี่กลุ่มอะครับ พี่เก่ง
อ๋อก็มีประมาณสี่กลุ่มนะครับเนาะเริ่มจากบุญต้า
อือฮึ ครับ
คุณศึกสายใต้คุณศึกหริภุญชัยแล้วก็ลำพูนซัพพอร์ตนะครับ
อืม อือฮึ แล้วของกลุ่มเรานี่จริงๆ
สี่กลุ่ม
คือมีลักษณะการเชียร์หรือว่าการดูแลกันเป็นยังไงอะครับ
support ทั้งเหย้าและเยือนนะครับ
อือฮึ
เยือนปกติก็ไปทุกแมตช์เหย้านี่ไม่ต้องถามเลยครับทุกแมตช์
อือฮึอือฮึ
จะเตรียมของประมาณนี้
อ่า
ในเรื่องการกินนี่คือต้องยอมรับว่าสายใต้นี่สุดยอดแล้วครับ
อันนี้ก็คือไม่ใช่แค่กลุ่มเรากินได้ คือทุกทุกทั้งหมด
ทุกคนครับ ทั้งหมด
อันนี้คืออยู่กันประมาณกี่คนครับพี่ในกลุ่มเรา
ในกลุ่มที่ support กันทีก็ประมาณสี่สิบ
สี่สิบคน
กับห้าสิบคนครับอยู่ด้วยกัน
อืมประมาณกี่ปีแล้วพี่ที่เราเชียร์ติดลำพูนกันมา
โอ้ ตั้งแต่ทีสามครับ
อะไรถึงทำให้พี่ต้องรู้สึกผูกพันแล้วก็แบบรักกับทีมนี้
อยู่กับใจเนาะอยู่กับความรู้สึก
ครับ คือเรามาถึงลำพูนแล้วเนาะ ไอ้สนามใหม่เสียดาย มันยังใช้การไม่ได้ใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ย ในความรู้สึกพี่เป็นยังไงอะครับ
ผมไม่ได้เสียดายนะ
อ่ะ
แต่ผมรู้สึกว่าเรายังขาดอะไรบางอย่างโอกาสบางอย่างที่เราจะมีโอกาสได้ใช้สนามใหม่เนี่ยผมว่ามันขาดไปนิดนึง
ครับ อือฮึ แล้วการเดินทางเวลาไปเชียร์อย่างเงี้ยครับพี่ อ่ะถ้าสนามใหม่กับสนามเจ็ดร้อยปีอะไรเงี้ย ความแตกต่างมันเป็นยังไงพี่
ครับผม ถ้าสนามใหม่ก็จากที่บ้านผมไปก็ประมาณสิบห้านาทีครับ
อ่ะ
ถึงแต่ถ้ากลับกันถ้าผมไปเชียงใหม่ก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ครับ อืม ครับ
ไกล
อืม
ปัญหารถติดอีกครับเนาะ
อ่าฮะ แต่มันมีผลต่อการไป support เราไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีอุปสรรคครับ
อือฮึ
ไกลกว่านี้ก็ไปมาแล้ว
อ่ะ
ใช่ครับ
งั้นวันนี้ผมขอติดตามพี่ๆไปดูไปสัมผัสความสนุกของพี่ด้วยดีกว่า
โอ้โหได้ครับลองดูสักแมตช์นึงครับและและจะติดใจ
โอเค ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยรอบนี้โอเคครับไป
ได้ครับผมได้ครับผมโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามครับทุกคน
ครับเจอกันครับสวัสดีครับไป
ไป ตอนนี้ครับผมมาอยู่กับจุดรวมตัวของขุนศึกสายใต้แล้วครับ โอ้ไหนบอกว่าเตรียมมานิดเดียวไงพี่
โอ้เยอะครับ
ไม่ไม่ไม่นิดนะ อย่างนี้ไม่นิดนะ
ครับผมเยอะครับ เพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกเยอะมาก
เขาเรียกว่าอะไรอาสาก็ทำมาให้อย่างเงี้ยเหรอพี่พี่เก่ง
ใช่ครับผมก็คือเตรียมมาจากบ้านกันคนละอย่างสองอย่างเนาะ
อือฮึ ครับโอ้โหวันนี้มาฝาก
นี่ครับนี่ท่านประธานกลุ่มครับประธานกลุ่ม
มาฝากเนื้อฝากตัวกับท่านประธานสวัสดีครับผม
ฝากตัว นี่ท่านประธานครับ
ผมตึกสายใต้นะมาอยู่แบบพี่แบบน้อง
อืม ครับ
เด็กเล็กทุกคนมาหมด มีอะไรก็มากินกัน
อืมก่อนเข้าสนามทุกคนเราเติมพลังก่อนพี่เก่งบอกว่าต้องลอง
นี่ครับ
อันนี้อะไรนะครับลาบ
ลาบปลาลาบปลาเพียครับลาบปลาเพีย
ลาบปลาเพี้ย เอาจริงผมไม่เคยกินแต่ว่าคนคนเมืองกินได้อ่ะจบแล้วถูกใจเลย
ใช่ครับไม่มีอด
อร่อยอร่อยครับบรรยากาศเหมือนไม่ได้มาดูบอลเหมือนมาบ้านงานอ่ะเอาจริงตอนนี้คือมันเรามาเจอพี่วัวอีกคนนึงครับโอ้โห
นี่ก็คือ อ่านี่พี่เสือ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 
พี่เสือพี่เสือ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
โอ้โห
ครับ
พ่อเสือพ่อเสือแนะนำพ่อเสือแนะนำ
แฟนคลับลำพูนมานานแค่ไหนครับพี่
ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วครับ
เจ็ดแปดปีแล้วเรานี่แต่งตัวอย่างนี้มานานแค่ไหนครับพี่
ครับผม มามามาตลอดเลยครับ
มาตลอดเลย
ฝากพี่น้องลำพูนทุกคนนะครับกองเชียร์ทุกคนนะครับเรามาเชียร์กันลำพูนกันนักๆนะครับ
ความรู้สึกเราแบบสนามมันเสร็จแล้วอะแต่เราต้องมาเนี่ยพี่รู้สึกไงบ้าง
ไม่ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะไปสนามใหม่เนาะ
อืม
เราก็ใช้ที่สนามแม่กวง ก่อนที่สนามแม่กวงอ่ะเราก็มาเจ็ดร้อยปีมาก่อน
อ่า
คือทั้งสามที่มันเหมือนเหมือนเป็นบ้านของเราเลย
อืม
เราจะแข่งที่ไหนก็ได้ครับ ขอให้นักเตะ ขอให้ทีมงาน ขอให้กองเชียร์ร่วมแรงร่วมใจกันสู้เท่านั้นก็พอครับแข่งที่ไหนก็ได้
อืม อืม
ลำพูนชนะสองศูนย์
สองศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์
ชนะแน่ลำพูนชนะลำพูนชนะ
อันนี้คือพี่หมูที่เป็นแฟนลำพูนวอริเออร์ที่ตามไปทุกที่เลยครับพี่หมู
ครับผม ใช่ครับ
เห็นเขาบอกว่าพี่หมูเนี่ยคนเดียวก็ไปจริงป่ะพี่
จริงครับ สโมสรนักฟุตบอล สตาฟโค้ชเขาจะมองเห็นเราคือกองเชียร์
ครับ
เราไม่เป็นกองเชียร์เขาก็ไม่มีกำลังใจใช่ไหมครับ
อ่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกองเชียร์ถูกไหมพี่
ใช่มันต้องครบองค์ประกอบทั้งทั้งทั้งสามอย่าง
ไม่เจออะไรแต่ว่าเจอเต้างัวเอ้าทั้งนั้นหันไปเจอเต้างัวทั้งนั้น
พอดีเลยค่ะ
โอ้โหเขาบอกว่ามาดูลำพูนวอริเออร์ถ้าไม่เจอเต้าวัวถือว่ามาไม่ถึง
เจอตัวเป็นๆเป็นไงบ้าง
อ่าสมคำล่ำลือที่เขาว่าเออว่าต้องมาให้ถึงนะถือว่าผมถึงแล้วเป็นยังไงครับเราเป็นแฟนคลับของลำพูนมามันที่มาที่ ไปมันเป็นยังไงอย่างนี้ดีกว่า
เป็นจังหวัดที่เราเกิดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้เราแบบว่า อยากให้ทุกคนรู้จักลำพูนมากขึ้นก็เลยใส่ชุดมาสคอตตัวนี้อะค่ะ
อืม อ่า ก็คือเป็นที่มาของเต้างัว
ที่แรก ใช่
ก็ถือว่าเป็นสีสันของสนามนี้ไปโดยปริยายครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกัน
ขอตัวไปเชียร์กันนะ
<laughs>
วอริเออร์ครับเป็นนัดที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ พวกเรามาเชียร์
ก็ลำพูนนำไปแล้วหนึ่งศูนย์โอ้โห เฮเฮกันทั้งสนาม โดนประตูสกัด เรียบร้อยเลย ตอนนี้กรรมการให้ใบเหลือง แต่ เช็คใบแดงอยู่ ไม่รู้ยังไงครับ ว่าตัวสุดท้ายจะโดนหรือเปล่า ไม่เป็นใบแดงครับ ยังแค่ใบเหลือง โอ้รอดตัวไปเอา เช็คใบแดงเสร็จเมื่อกี้ครับ เช็คจุดโทษต่อ เอาแล้ว อะไรครับเนี่ย
ผู้ทำประตูให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบธีรศิลป์แดงดา หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
เป็นไงครับ พักครึ่งสกอร์ถือว่ายังอยู่ในทิศทางไว้อยู่นะ
ยังอยู่ ใช่เดี๋ยวรอดูดูครึ่งหลังแล้วกัน
โอ้โห ฟอร์มวันนี้เป็นไงอ่ะครึ่งแรก
ถือว่าโอเคขึ้นนะ
โอเคนะ ถือว่าสู้ได้นะ
ใช่สู้ได้
นะ มีจังหวะก็ยังพอจะโต้มา แต่มันเสียดายจังหวะนั้นไปโดนจุดโทษนะเนาะ
ใช่แล้ว ถูกต้องโดนเพราะอันนี้หรือเปล่า
<laughs>
ผู้ทำประตูให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข เก้าสิบเอ็ด หมดเวลาการแข่งขันครับ
โอ้เสียดายนะวันนี้ มัน
เสียดายลูกของเจฟเฟอร์สันเมื่อกี้
เออมันลูกสุดท้ายอะไม่งั้นเกือบเราได้สามแต้มแล้วว่า
ใช่ จะได้ เออ จะได้แบบสามแต้มนาทีบาปเนี้ย
ในบ้านเออโอ้โหเดือดเดือดสามแต้มในทีนาทีบาปคือแบบว่าเชือดแบบเดือดเดือดอะ
เออ อืมเสียดายจริง
โอ้โหเสียดายมาก
แต่ก็แบ่งกัน
แต่อย่างน้อยบีจีก็ทีมใหญ่บุกมาแบ่งแต้มไปได้แค่แต้มเดียวโอ้โหเราสบายสบาย
ใช่ ก็ถือว่าวันนี้เล่นดีมาก
แต่สนุกนะมันเกมมันแบบสู้กันไปสู้กันมาไงยิงได้ยิงกันไปยิงกันมาก็สนุกดีโอ้โหและอย่างที่บอกพี่สัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยกองเชียร์ที่นี่สนุก
ใช่แล้วค่ะ
คือดูน่ารักกันทุกคนดูแบบว่าเหมือนมาครอบครัวมาเชียร์กันนู่นนั่นนี่เออคือทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กเล็กๆเอยคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆมาด้วย
อ่าเป็นกันเองด้วย
หรือแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็แบบมีเยอะแยะไปเลย ก็สนุกดีอ่ะพี่อยากให้บรรยากาศแบบเนี้ย ไปเจอกันที่สนามของลำพูนจริง ๆ
น้องก็อยาก
หวังว่าหวังว่านะสักวันหนึ่งนะเราจะได้ไปเชียร์อย่างเงี้ยสนุกสนุกแบบนี้ที่สนามนู้นนะ
ใช่ หนูก็หวังแบบนั้นค่ะ
เลขสองครับไม่แน่บอกเลยว่าครบรถสุดยอด โอเค
นี่บ่ห้อย
อ่านี่
<laughs> นี่บอก yeah.
สุดยอดแล้ว
พวกเราขอตบมือให้กับพวกนายหน่อย ด้านหน้านะครับ เราจะไปเชียร์นครปฐมนะครับ We are ลำพูน We cheer ลำพูน We are ลำพูน We cheer ลำพูน วันนี้ ทุกทุกคนเล่นดีแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับแฟนบอลแล้วทุกคนแฟนบอลก็จะเป็นกำลังใจกับนักเตะด้วย